สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ วงการกุ้งไทยเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันมีความท้าทายเยอะเหมือนกันเนอะทั้งเรื่องตลาดโลกที่เปลี่ยนไป
ใช่ครับ ตลาดโลกเปลี่ยนไปเยอะ
ตลาดในประเทศเองก็โตขึ้น แต่ก็ปัญหาเดิมๆ เรื่องโรคระบาดก็ยังอยู่
อือันนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
ค่ะ เราก็จะมาดูกันว่า เอออุตสาหกรรมเขาปรับตัวกันยังไง แล้วมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ มาช่วยได้บ้างไหม
ครับ น่าสนใจมากครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจาก 2 แหล่งหลักๆ เลยนะคะ
ครับผม
อันแรกเป็นบทวิเคราะห์จากนิตยสาร AQAP ฉบับล่าสุดเลยมีนาเมษาปีนี้นะคะ กับอีกอันเป็นงานวิจัยแบบว่าใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เพิ่งออกออนไลน์ต้นเดือนพฤษภาคมนี้เอง
อ๋อ งานวิจัยเรื่องสารเสริมภูมิคุ้มกันตัวใหม่ในกุ้งใช่ไหมครับ จาก Scientific Reports
ใช่เลยค่ะ ว่าด้วยเบต้ากลูแคนตัวใหม่ คำถามสำคัญเลยคือ เอ๊ะ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงปัญหาต่างๆ เนี่ย อุตสาหกรรมกุ้งไทยเราจะไปทางไหนต่อคะ
ครับ
แล้ววิทยาศาสตร์จะเข้ามาช่วยได้จริงไหม เอาล่ะค่ะ มาลงลึกเรื่องนี้กัน
ได้เลยครับ ต้องบอกว่าตอนนี้วงการกุ้งไทยเนี่ยกำลังอยู่บนทางแยกสำคัญจริง ๆ ครับ จากบทความ AQAP เนี่ยเขาก็ชี้ให้เห็นเลยว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เกิดขึ้น ทั้งจากข้างนอกคือตลาดโลก แล้วก็ปัจจัยในประเทศเราเองด้วย
ค่ะ เรื่องตลาดโลกนี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวเลขส่งออกทั้งปริมาณทั้งมูลค่ามันลดลงมาเรื่อยๆเลยเนาะตั้งแต่ปี 2010
ใช่ครับ ตลาดหลักๆ อย่างอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น จีนนี่ก็ลดลงหมดเลย
แล้วที่สำคัญคือต้นทุนการผลิตบ้านเราสิคะ มันสูงกว่าคู่แข่งอย่างเอกวาดอร์เยอะเหมือนกัน
ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลย ของเรานี่กิโลกรัมละเกือบเกือบ4ดอลลาร์ หรือบางทีก็ 4 กว่าๆแต่เอกวาดอร์เขาแค่
โห
2 ดอลลาร์นิดๆเองครับ
ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะคะ แบบนี้ก็แข่งขันลำบากแย่เลย
ถูกต้องครับ ความสามารถในการแข่งขันเราก็เลยลดลงไปเยอะ แต่มีจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือในขณะที่ส่งออกดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย การบริโภคกุ้งในประเทศเรากลับแบบพุ่งขึ้นมาเยอะมาก
อ๋อเหรอคะ
ครับ ช่วงปี 2016 ถึง 2024 ที่ผ่านมานี่เพิ่มขึ้นถึง 73%เลยนะครับ จากประมาณ 7-8 หมื่นตัน กลายเป็น 130,000 กว่าตันแล้ว
โห เยอะมาก แสดงว่าคนไทยกินกุ้งกันเก่งขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ ตลาดในประเทศเลยกลายเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญมาก ๆ จนตอนนี้ราคากุ้งหน้าฟาร์มบ้านเราเนี่ย เริ่มจะอิงกับความต้องการในประเทศมากกว่าราคาตลาดโลกแล้วนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอหันมาเน้นตลาดในประเทศมากขึ้น เรื่องความสม่ำเสมอของผลผลิตก็น่าจะสำคัญขึ้นเยอะเลยสิคะ เพราะต้องมีกุ้งป้อนตลาดตลอด
ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้ไอ้ปัญหาใหญ่ที่เกษตรกรเจอซ้ำๆอย่างเรื่องโรคระบาดเนี่ย ทั้งแบคทีเรีย ทั้งไวรัส มันก็ยิ่งสร้างความเสียหายหนักขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่ครับ หนักมาก โดยเฉพาะตอนนี้ที่การใช้ยาปฏิชีวนะมันก็ถูกจำกัดมากขึ้นเรื่อย
ค่ะ อย่างที่ FDA อเมริกาเขาก็เข้มงวดมากตั้งแต่ปี 2017 แล้ว
ๆ ครับผม เรื่องนี้ก็นำเราไปสู่งานวิจัยชิ้นที่ 2 พอดีเลยครับ ที่พยายามหาทางออกมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดนี้แหละ
อืม เล่าเลยค่ะ น่าสนใจมาก
ครับ งานวิจัยนี้เขาก็หันไปใช้สารจากธรรมชาติ ที่เรียกว่า immunostimulant หรือสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ ตัวที่เขาศึกษาคือเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแกน
อ๋อ เบต้ากลูแคนนี่เคยได้ยินอยู่ค่ะ ที่เขาว่าช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับ แต่ที่พิเศษคืองานวิจัยนี้เขาใช้เบต้ากลูแคนจากแหล่งใหม่เลย คือสกัดมาจากเชื้อราที่อาศัยอยู่ในแมลง
อืม เชื้อราในแมลง เชื่ออะไรไหมคะ
ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Ophiocordyceps dipterigena ครับ เป็นเชื้อราในกลุ่มเดียวกับพวกถั่งเช่าอะไรทำนองนั้นนะครับ
โห ฟังดูแปลกใหม่น่าสนใจมากค่ะ แล้วเขาเอามาทดลองใช้กับกุ้งยังไงบ้างคะ
นักวิจัยเขาก็เอาเบต้ากลูแคนที่สกัดได้เนี่ยมาผ่านกระบวนการให้โมเลกุลมันเล็กลงครับ ประมาณ 8 กิโลดาลตัน เพื่อให้กุ้งมันดูดซึมไปใช้ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ทำให้มันย่อยง่ายว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็เอาไปผสมในอาหารให้กุ้งขาวกิน ที่ความเข้มข้น 0.1%กับ 0.4%เทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้กิน เป็นเวลา 30 วันครับ
แล้วผลเป็นไงบ้างคะ กุ้งโตเร็วขึ้นไหม
คือเรื่องอัตราการเจริญเติบโต หรือว่าประสิทธิภาพการใช้อาหาร FCR เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมันอยู่ตรงอื่นครับ
ตรงไหนคะ เล่าเลยค่ะลุ้น
พอเขาทดลองเอากุ้งไปให้ติดเชื้อแบคทีเรียก่อโรคตัวร้ายเลยนะครับ คือ Vibrio harveyi
ๆ ค่ะ ตัวนี้เกษตรกรเจอบ่อย
ใช่ครับ ผลปรากฏว่ากุ้งกลุ่มที่กินเบต้ากลูแคน โดยเฉพาะกลุ่มที่กิน 0.4%เนี่ย มีอัตราการรอดชีวิตสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
สูงขึ้นแค่ไหนคะ
สูงถึง 50%ครับ เทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้กินเบต้ากลูแคน ซึ่งรอดแค่ประมาณ 16.7%เท่านั้นเอง
โห จาก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น 50%ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ
แสดงว่าถึงจะไม่ได้ช่วยให้โตเร็วขึ้นโดยตรง แต่การที่มันรอดมากขึ้นเนี่ย โอ้โห ก็น่าจะช่วยลดความเสี่ยงขาดทุนให้เกษตรกรได้เยอะเลย โดยเฉพาะในภาวะต้นทุนสูงๆแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ และเขายังพบด้วยว่าเอนไซม์ฟีโนออกซิเดสซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันในกุ้งเนี่ย มันทำงานสูงขึ้นในกลุ่มที่ได้รับเบต้ากลูแคนด้วย
อืม แล้วมันทำงานยังไงคะ กลไกเบื้องหลังมันคืออะไร ทำไมถึงรอดเยอะขึ้นขนาดนั้น
ทีมวิจัยเขาใช้การวิเคราะห์แบบ multi-omics เลยครับ คือดูหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทั้งการแสดงออกของยีน transcriptome จุลินทรีย์ในลำไส้ microbiome แล้วก็สารเมตาบอไลต์ต่าง ๆ metabolome
ค่ะ
พบว่าเบต้ากลูแคนตัวนี้มันเข้าไปกระตุ้นการทำงานของยีนที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันหลายส่วนเลยครับ ตั้งแต่การจดจำสิ่งแปลกปลอม การจับกินเชื้อโรค phagocytosis ระบบสร้างเม็ดสีมาห่อหุ้มเชื้อโรค propio system การต้านอนุมูลอิสระ ไปจนถึงการเสริมความแข็งแรงของผนังลำไส้ด้วย
โอ้โห เหมือนไปปลุกไป train ระบบภูมิคุ้มกันของกุ้งให้ตื่นตัว ให้พร้อมสู้ตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย
เล็กแบบนี้จะไม่ได้ไปเปลี่ยนองค์ประกอบหลักๆ ของจุลินทรีย์ในลำไส้แบบหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ Alpha Diversity ซึ่งโดยทั่วไปถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อสุขภาพลำไส้ และก็มีผลกับปริมาณจุลินทรีย์กลุ่มย่อยๆ บางชนิด
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นทำให้แบคทีเรียกลุ่ม Pseudoalteromonas ลดลง แล้วก็กลุ่ม Spongimonas ซึ่งมักจะเจอเยอะในกุ้งที่สุขภาพดีเนี่ย เพิ่มขึ้นในกลุ่มที่ได้ 0.4%
อ๋อ ก็ดูเป็นผลดีนะคะ
ครับ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกัน คือพบว่าแบคทีเรียในกลุ่ม Vibrio บางกลุ่มย่อย Vulnificus clade ซึ่งสมาชิกบางตัวมันเป็นเชื้อฉวยโอกาสได้เนี่ย มีปริมาณเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเหมือนกัน
อืม อันนี้ก็น่าคิดนะคะ แสดงว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงบ้าง ต้องหาปริมาณที่พอเหมาะพอดี
ถูกต้องครับ มันยิ่งย้ำเลยว่าการหาปริมาณการใช้หรือ dosage ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยสำคัญมาก ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นดาบสองคมนิดๆต้องใช้ให้พอดีพอดี แล้วเขายังเจออะไรอีกไหมคะ ในเรื่องสารต่างๆ ในตัวกุ้ง
ครับ เขาดูไปถึงสารเมตาบอไลซ์ในลำไส้ด้วย metabolome ด้วย ก็พบว่ากุ้งที่ได้รับเบต้ากลูแคนเนี่ยมีปริมาณสารหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็การรักษาสมดุลของร่างกาย homeostasis เพิ่มสูงขึ้น
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างเช่นกรดอะมิโนโพรลีน หรือสารอย่างไฮโดรควิโนน กรดนิโคตินิก ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อวิตามิน B3 นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ dehydroascorbic acid ซึ่งเป็นรูปหนึ่งของวิตามินซี
อือหือ ก็เป็นสารที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ สรุปแล้วงานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นว่า สารสกัดจากธรรมชาติอย่างเบต้ากลูแคนจากเชื้อราแมลงตัวนี้เนี่ยมีศักยภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการช่วยให้กุ้งต้านทานโรคได้ดีขึ้น
ค่ะ ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก แทนการใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์ปัญหาใหญ่ที่อุตสาหกรรมกุ้งไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้พอดีเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นว่าอุตสาหกรรมกุ้งไทยกำลังปรับตัวครั้งใหญ่เลย
ค่ะ
จากแรงกดดันของตลาดโลก ก็หันมาพึ่งพาตลาดในประเทศมากขึ้น ซึ่งต้องการความแน่นอนของผลผลิตมากขึ้น การมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อย่างเบต้ากลูแคนตัวนี้มาช่วยลดความเสียหายจากโรคระบาดเนี่ย ก็เลยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ของการนำนวัตกรรมมาช่วยสร้างความแข็งแกร่ง แล้วก็ความยั่งยืนให้ภาคการเกษตรได้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมกุ้งไทยที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงนะคะ พยายามปรับตัวสู้กับความท้าทายต่างๆ โดยมีตลาดในประเทศเป็นความหวังใหม่
ครับผม
และในขณะเดียวกันวงการวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้หยุดนิ่ง กำลังพัฒนาเครื่องมือใหม่ๆ อย่างเบต้ากลูแคนโมเลกุลเล็กจากเชื้อราแมลง ที่แสดงให้เห็นแล้วว่าช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพิ่มอัตรารอดให้กุ้งได้จริง โดยไม่ต้องพึ่งยาปฏิชีวนะ
ครับ แต่มันก็ยังมีคำถามที่น่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือถึงแม้เบต้ากลูแคนตัวใหม่นี้จะให้ผลดีเรื่องภูมิคุ้มกัน กับอัตราการรอดชีวิตชัดเจนเนี่ย แต่ผลเรื่องการเติบโตอาจจะยังไม่ชัดเจนนัก แล้วก็ยังมีผลต่อจุลินทรีย์บางชนิดที่เราต้องทำความเข้าใจเพิ่มอีก
อืม ใช่ค่ะ
คำถามสำคัญที่ต้องคิดต่อก็คือ แล้วการวิจัยต่อยอดเพื่อหาปริมาณหรือวิธีการใช้ที่ใช่ที่สุด ในสภาพการเลี้ยงจริงในบ่อจริง ๆ เนี่ย มันจะสำคัญแค่ไหน
ค่ะ
เพื่อที่เราจะสามารถปลดล็อกศักยภาพของนวัตกรรมนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ทั้งกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเอง แล้วก็ภาพรวมของอุตสาหกรรมกุ้งไทย ที่กำลังเดิมพันกับการปรับตัวครั้งใหญ่นี้ด้วย
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ ว่าเราจะนำนวัตกรรมนี้ไปใช้ประโยชน์จริงในวงกว้างได้อย่างไร ให้ยั่งยืนที่สุดนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ